มื้อนี้ก็ได้หมู่มาเกี่ยวซอยกับลูกเพิ่นเนาะพี่น้อง จ้างก็จ้างเลยเลยแหละเทื่อละคนสองคน ฮักบ่เนาะ โอ้ จ้างเทื่อละคนสองคน พี่น้องเอ้ย พักหลังๆนี่ก็ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อให้ได้สิให้ก็จะดูดให้นี่พร้อม อันที่แบบหญ้าหกๆเนี่ยสิละลายหน่อย อันนี้ใหญ่เนี่ยบ่งามปานใดเลยดูดเอา เพิ่นคิดเป็นกระสอบเนาะ คนจ้างคนเกี่ยวกับเพื่อชีวิตพี่น้องเอ้ย ดูดเอา จ้างมือใดดอกโทรบอกเพิ่นเลยแหละ ให้ใหญ่เกินน้ำบ่เพียง หญ้าลายเบิ่งบรรยากาศยามแลง ลม น้องปลากะตื้นละขี้ดินทรายถมบ่ละ โยดเหยียดบ่ละ ย่างไปดอก จ้างพ่อพ่อชายมาหับ ห้าโมงกว่ามันก็ ทุกๆมื้อประมาณนี้นะ มันตะเวนมันเริ่มตกแล้ว ทุกๆมื้อเลย ส่วนกุ้งยำแรงบ่สิได้คือหยังนี่ได้ อยากกินอยู่บ่มีคนสอนกุ้งไอ้ พะแยงก็ขาด ข่อยก็บ่ได้ขึ้นมาทางนี้เด้อนนผักเทมิกหลายเลย มาแต่คุดจะหล่อแล้วก็บ่ได้ขึ้นมาเลย แง่ยังไม่เห็นหูแถวใด ไม้ขะโยงของพ่อเพิ่นปลูกสองต้นสามต้นใหญ่เบิดแล้วเด้ สองต้นสามต้นเลย สูงละไม้ขะโยงพี่น้อง ต้นนี้ละงามกว่าหมู่ ต้นน่ะก็บ่งามปานใด ต้นนี้สูงสำขาเลย สิบปีสามปีข้างหน้า ได้ใช้บ่จัก น้ำไผ่สิบ่ใหม่กว่า ไผสิบ่หลักจุ เบิ่งคักๆมาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งกันนะ เมื่อใดก็แนมไกลๆแนมไกลๆ ก็สิใช้อันก็สิหารถก็จะมาดูดนี่เพราะว่าถ้าใช้ช่วงเฮาเกี่ยวเองก็ สิหลายมื้อข้าวบ่งามแล้วก็มันแบบ หญ้ามันหลายเด้ มันก็สิยากเพื่อสิปืดเอาปืดนั่นปืดนี่หญ้านะพี่น้อง มันก็สิเสียเวลาไป จะดูดก็แพงอยู่นะ โอเคเข้าทางใดเด้ เลาะมาเข้าทางประตูก่อน งัวกับบุ บุหัว พาพี่น้องเลาะชมวิว คันเดินตากมันก็บ่อึด แป้นแป้น เดินหน้าช่วย แต่มันบ่งามมาเสือ เดี๋ยวพาเขาเบิ่ง โอ้มันก็บ่ได้ขี้เหร่ขี้ร้ายปานใด ก็พอเบิ่งอยู่ หูสิได้จักสอบมัน ช่วงดูดแล้วมันไอ้ช่วงร่วงทุนช่วงยอดนะพี่น้องมันบ่เกิดมันก็เลยเป็นไปสิ เข่าบ่ลง ถ้าแม่นเข่าลงสม่ำเสมอก็สิ โอเคกว่านี้อยู่ เกี่ยวกับคนสองคนเบิดมือบ่แล้วได้นี่ ให้รถเกี่ยวเกี่ยวเอา โอ้เม็ดงามอยู่ได้ เม็ดใช้ตรงๆอยู่ แต่เสียดายแถวนั้นบ่มีข้าว โอ้งามอยู่งามอยู่ สิได้แถวลุ่มๆอยู่เด้อพี่น้องนี่ พอเบิ่งอยู่ คืออยู่ข้อยคิดว่าโอ้บ่เป็นตาแล้วคิดว่า บ่เลี้ยวมาไกลๆ แถววังนี่คือแบบ หมองมันมีน้ำ หมองมันมีน้ำแล้วก็ หญ้ามันบ่หึบปานใดเนาะ ขนาดมันบ่ค่อยลงได้นี่ข้าวบ่ค่อยลงมันยังแตกกอได้ขนาดนี้นะ กอใหญ่ๆสำกอหัวสิไข่เลย โอ้ ใครอยู่มันจะแถวโน้นแหละบ่ปานใด ปะพาเบิ่งไห้ทั้งเทิงมานี่ บรรยากาศรวมๆ เทียงไห้เทียงนาพอใช้เห็นเอิ้นแม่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 อยู่ <laughs> เห็นแม่ขึ้นมาแล้วก็เอิ้นหา ถ้าเพิ่น อยู่นำคนอื่นเพิ่นก็บ่ค่อยดื้อบ่ค่อยซนปานใด เดี๋ยวช่วงนี้ดีนะอยู่นำคนอื่น คันแม่น กั้นกั้นครึ่งนี่ก็ สิโอเคอยู่นะมันจะเสมอนะ ทางนั้นก็สิงามทางนี้ก็สิงามนี่ พอเฮ็ดใหญ่ยาวโพดนะ น้ำมันเลยบ่เสมอมันไปโฮมจังลูก เย็นได้มื้อนี้ตอนแลงลมว้อยๆ เกี่ยวข้าวมันจะเออตอนแลงมาสิมันจะ แบบเย็นดี ไฮ่นานี่คือใหญ่คือกว้างอยู่ แต่เบิ่งสภาพแถวนี้มันห่างกันเย่งกันอย่างนะพี่น้องเนาะ ข้าวมันบ่เต็มตึงมันหลบบ่ได้ข้าว แต่บ่ฮู้ปีนี้สิได้ทำปีกายนี่บ่ ปีนี้ยอดหลายกว่าปีกายนี่ หญ้าก็หลายพร้อม โอ้ สวยอยู่นะ ใครก็ใส่ขาวแดงอยู่เด้อ เคอยู่เนาะ อืม วังนี่น้ำขังหญ้าบ่หลาย เข่ามันก็ขึ้นพ่อโอ้ยสิได้เกี่ยวอยู่บ่ช่วงน่ะ เป็นแต่เรื่องบ่ได้เกี่ยวหรอกพ่อว่ะ มันขึ้นบ่ทันหญ้าเด้ แล้วก็ฮึบโอ้ย บ่ใส่ปุ๋ย ใส่แต่ช่วงแรกนะพี่น้องก็ช่วงหลังมาแล้วก็บ่เบิ่งเนี่ยมันเป็นเดินทางกลาง คือแบบเข่าบ่ลง แล้วก็ ช่วงหลังมาแล้วก็ บ่ใส่ปุ๋ยเร่งมัน เห็นบ่วังเข่าบ่เร่งเอ้ยวังเข่าบ่ลง หญ้ามันก็ขึ้นมาฮึบ มันมีแต่ทั้งหลุมพุ่นทั้งโนนๆเนี่ยบ่มีเข่าเลย พอว่าคิดว่าสิบ่ได้เกี่ยวเลยพอว่า ถ้าแม่นช่วงแบบ มันถือผ้ามันอะยัง มันเริ่มตั้งท้องเด้ใส่ปุ๋ยมันก็จะ งามกุ้ม มันหย่อตายลงบนช่วงนะคะพ่อก็เลยเอ้ย ใส่ก็บ่ทันหญ้าดอกเพิ่นว่าเพิ่นว่า พอมันตั้งท้องมันเริ่มตั้งท้องยังไม่เริ่มเขียวขึ้นเออ โอเคอยู่ได้เกี่ยวอยู่เพิ่นว่า เขาหยอดเนาะ คิดว่าสิบ่ได้เกี่ยวละ นี่วังในน้ำมันถือโอ้ยงาม งามอยู่ คำแบบ ให้ใหญ่ๆนี่เต็มตึงแบบนี้เนาะโอ้ สุดยอดเลยได้เขา ทำสิเอาเขานะ แต่นี่มันงามแต่แถวน้ำ ทางละเกาะมา โทกับเจ้า มาเกี่ยวรถเกี่ยวมาเกี่ยวแต่ว่า เพิ่นยังบ่ได้มามื้อนี้ โอ้ยแถวนี้ อันนี้พ่อเนาะเจ้าว่าสิได้จง มันก็เหลืองอยู่มันหัดใบเขียวอยู่ จักตัวใดพ่อเนาะพ่อเมา อืมพ่อเบิ่ง แต่แต่มันเกิดได้ใหญ่มากก็ พอได้อันไหนเลยได้นี่ ไม่ได้ขึ้นมาเยี่ยมมายามมันเลย ใช่พ่อพ่อเมาเขาว่าชุกบ่ละใบเขียวเยอะ ใช้ได้อยู่เนาะโอเคอยู่ โอเคอยู่นะ ทุกที่ได้ยับชอบเดี๋ยวถ่ายรุ่นหนุ่มกันเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อเขามันเกี่ยวให้นี่ ทางนั้นบ่ มันก็ชุกหมดแล้วแต่ใบมัน ว่ายังเขียวอยู่แต่หมากมันชุกแล้ว มิดงามคือยังน้ำหนักดีขนาดเลยได้นี่ เขาแมนเข่าเต็มสำในขู่อันนี่ป๊อดเนาะ สามไห่สามสิบพูนเลย ให้มันบัดบัวลายซะ ก็มีแต่ชนที่มันอยู่แคมคันแคมน้ำมีน้ำจะงาม โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้เด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อคลิปหน้าเด้อ ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วไปกับภาพบรรยากาศ ทุ่งนาสีทองของเฮานี่เองเนาะพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจ ตลอดตลอดมานะพี่น้องก็โบไม่ได้คลิปยังแต่ละมือนี่ นี่จะอยู่กับทงไห่ทงนาหันแหละ ชาวไห่ชาวนา ยามเห็ดไห่เห็ดนาก็เห็ดไห่เห็ดนาพี่น้องเอ้ย โอ้วังนี้ช่างงามอยู่เนาะ โอเคพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย